โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น เกมสงครามโลกนะทุกคน ไปกันเลยดีกว่า เป็นเกมแนวสงครามโลกนะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะจับคู่ เข้าร่วมสงคราม โอเค ไปกันเลย
On me. Yeah.
แตก
Magazine is out. I'm reloading.
แตก
I'm reloading.
เฮ้ยข้างบนข้างบน แตก
Magazine is out. I'm reloading.
สวย แตกหนึ่ง แตก แตก อู้ตายที่ ตายยากจังวะ แน่แน่แน่
Caution, enemy sighted.
แตก
I'm reloading.
ขี่รถถังกันดีกว่า ตายโดนเหยียบ อ๋อขี่รถถังเว้ย แตก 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 เพื่อน แตก แตก เหยียบซะ ยิงหน้าแหก โอ้โหสุดยอด ใครชนะครับผม เกิดการรถไฟโคตรเท่
Go, go!
แตกหนึ่ง
Magazine out! Reloading!
ตาย ตะไหนแบบ แตก แตก เดี๋ยวปืน ตามมาเพื่อนตามมา เอาเพื่อนหายไปไหนหมดวะเนี่ย เย้ ยิงมันเออ ไม่ตายวะ เอาชิบหายแล้วกระสุนหมด
Throwing a grenade!
เฮียโดนระเบิด เฮียโดนระเบิดตัวเองตาย มา Come on, come on, come on, go, go. ตามมาเพื่อนตามมา
Enemy sighted! I'm reloading. I'm reloading! Grenade! I'm in trouble! Need cover!
อย่าบังดิโอ้โหเพื่อน
โถไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อีดอกทองช้างยันไอ้สัตว์ที่แพ้แต่หัวสัตว์ปั๊บ
โอ้โห ทำไมปืนมันรัวจังวะ เอ๊ะ
I need to reload! Yeah!
โอ้ชนะอีกแล้ว ที่หนึ่งอีกแล้วครับน้องๆ ยังไงแล้ว โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับไว้มาร่วมสนุกด้วยกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย